สวัสดีครับ ชาวราศีกันย์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel The Witches by Natt ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะเป็นคลิปรายไตรมาสนะครับสำหรับผู้ที่มีดาวจันทร์ลัคนานะครับผมแล้วก็ดาวศุกร์นะครับสถิตอยู่ในราศีกันย์นะครับผมหรือว่าคนที่เกิดในวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมจนถึงวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนนั่นเองนะครับคลิปนี้นะครับผมก็จะเป็นคลิปรายไตรมาสนะฮะสำหรับในเรื่องของความรักนะครับประจำเดือนตุลาคมพฤศจิกายนและเดือนธันวาคมนั่นเองนะครับ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะฮะจะได้ ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมจากทาง channel ของเราไม่ว่าจะเป็นคลิปรายเดือนแล้วก็คลิปรายปีเอ่อรายปีว่ะรายรายปีนะครับผมในมีเดือนหน้านั่นเองนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็อยากจะฝากชาวราศีกันย์นะครับผมตรวจสอบวันเดือนปีเกิดให้เรียบร้อยก่อนนะครับเพราะว่า channel ของเรานะครับเป็น channel ที่ใช้โหราศาสตร์ตะวันตกในการดูนะครับเพราะฉะนั้นการนับวันเดือนปีเกิดก็จะไม่ตรงกับโหราศาสตร์ไทยนั่นเองนะครับผมยังไงก็ตามเนี่ยนะ อยากให้ทุกคน recheck ดูนะครับผมรวมถึงการหาลัคนาดาวจันทร์แล้วก็ดาวศุกร์ด้วยนะครับเพราะว่าสามส่วนนี้จะมีความสำคัญมากๆนะครับผมในการอ่านดวงในรูปแบบของความรักนะครับก็จะตรงกว่าวันเกิดที่ผมได้ กล่าวไปเมื่อครู่นี้นะครับเพื่อประโยชน์สูงสุดนะครับผมของการมาชมคลิปของ channel ของเรานั่นเองนะครับผมก็อยากให้ทุกคนได้อะไรดีๆกลับไปอะเนาะเออนะครับโอเคอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะฮะว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมสำหรับเดือนนี้ของชาวเอ่อไม่ใช่เดือนนี้สิสำหรับไตรมาสนี้นะครับตุลาคมพฤศจิกายนและธันวาคมนะครับผมสำหรับชาวราศีกันย์นั่นเองนะครับ Six of Wands The Moon ไอ้ยะ The Moon ก็มา เจ็ดเหรียญ หนึ่งเหรียญเออเออเอาเข้าไป เอาเข้าไปนี่ไม่ใช่อะไรนะดีนะดีนะจริงๆละ เออพอดูแล้วก็มีความแบบตื่นเต้นนะครับ สองเหรียญ สามเหรียญ ไอ้หนึ่งเหรียญสองเหรียญสามเหรียญ ยังไงกันล่ะนี่ เอออาจจะเป็นแบบความค่อยๆพัฒนาเนาะอะไรอย่างนั้นนะฮะ ไอ วี อ่ะ The Emperor นะครับ The Hangman เฮ้ยคุณมีความแบบ เนปจูนเข้ามานะครับผมแล้วก็ราศีมีนเข้ามาซึ่งเป็นราศีของเนื้อคู่ด้วยนะ นะสำหรับผู้ที่มีลัคนากันนะครับ The Tower โอ้ดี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  อ่าต่อไป อ่ะแล้วทำไมเป็นเก้าดาบล่ะคุณ เออ อ่ะโอเคนะครับสำหรับ อ่า ไตรมาสนี้นะครับในเรื่องของความรักนะฮะของผู้ที่มีลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์นะครับผมสถิตอยู่ในราศีกันย์นะครับก็ไพ่ตรงกลางของคุณนะครับผมได้ไพ่อ่า หกไม้นะครับผมไพ่ Six of Wands เนี่ยเป็นไพ่ที่เขาเรียกว่าเป็น Victory Card นะฮะแต่กว่าที่คุณนั้นจะประสบความสำเร็จนะฮะในแง่ของความรักนั้นก็อาจจะจำเป็นที่คุณนั้นจะต้องใช้เวลานะครับผมไต่ตรองนะครับซึ่งชาวลัคนาราศีกันย์โดยปกติแล้วเนี่ยก็จะใช้เวลากับเรื่องพวกนี้ค่อนข้างเยอะมากอยู่แล้วไม่ว่าคุณจะมีดาวจันทร์หรือว่าดาวศุกร์อยู่ในราศีกันย์ก็ตามก็ตามนะครับผมคุณก็จะใช้เวลานะครับผมในเรื่องของความสัมพันธ์ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็จะมีความแบบว่าย้ำคิดย้ำทำนิดนึงนะครับเป็น perfectionist อะเอาง่ายๆนะครับเพราะฉะนั้นไพ่มันถึงขึ้นแบบนี้ครับหนึ่งเหรียญสองเหรียญสามเหรียญเพราะอะไรครับเพราะมันเริ่มจากหนึ่งไปสองไปสามมันขยับไปทีละสเต็ปขยับไปทีละขั้นเพราะฉะนั้นในไตรมาสนี้นะครับผมไม่ว่าคุณนั้นจะอยู่ใน status ไหนทางความสัมพันธ์ก็ตามนะครับแต่มันจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆเกิดขึ้นนะครับค่อยๆเกิดการเปลี่ยนแปลงนั่นเองนะครับผมซึ่งนั่นจะทำให้เกิดเขาเรียกว่าความมั่นคงในลักษณะของความคิดของคุณนั่นเองนะครับผมสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์นะครับทีนี้นะฮะ ผมมองว่าก่อนหน้านี้มีไพ่เก้าเหรียญเข้ามานะครับจริงๆแล้วคุณก็น่าจะอยู่กับตัวเองได้มีความสุขกับตัวเองเออฉันเป็นหญิงเก่งฉันเป็นผู้ชายแกร่งนะครับผมไม่ต้องการความสัมพันธ์ฉันก็อยู่ได้ฉันก็มีความสุขนะครับแต่จู่ๆแล้ว The Tower เข้ามาเกิดอะไรครับนี่ไง เนปจูนเข้ามาจู่ๆแล้วเนี่ยก็จะมีความรักเข้ามาหาคุณแบบไม่ทันตั้งตัวแล้วคุณก็รู้สึกว่าเออคุณก็เป๋ไปเหมือนกันเนาะแบบว่าจู่ๆก็มาไม่ทันตั้งตัวอะไรอย่างนั้นนะครับผมทีนี้นะฮะด้วยความที่ไพ่ The Moon เนี่ยเป็นไพ่ประจำราศีมีนนะครับผมแล้วก็ไพ่อ่า The Hangman เป็นไพ่ประจำดาวเนปจูนซึ่งเป็นไพ่ประจำเรือนของราศีมีนด้วยมันหมายถึงอะไรครับคุณจะได้พลังของธาตุน้ำซึ่งเป็นพลังของคู่ของคุณเข้ามาเพราะฉะนั้นเนี่ยชาวลัคนาราศีมีนที่เป็นคนโสดนะครับหรือคนที่มีคนคุยแต่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะฮะถ้าคนที่คุณมีถ้าเกิดว่าคนที่คุณกำลังดีลด้วยกำลังคุยด้วยนั้นไม่ใช่คู่ของคุณคุณมีโอกาสจะได้เจอคู่ของคุณและจะเป็นคนที่มีความมั่นคงในชีวิตความมั่นคงในเรื่องของความรักมากๆด้วยนะครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรที่ผมตกใจก็คือมันมีไพ่เก้าดาบเข้ามาเหมือนกับว่าคุณคุณกังวลกับมันน่ะ คุณอาจจะห่างจากความรักไปนานแล้วพอมาเจออีกทีนึงคุณจะเลยแบบว่า เออทำยังไงดีฉันไม่เข้าใจฉันกังวลเอ๊ะฉันควรจะไปยังไงต่อไปทางไหนต่อ นึกออกไหมนะครับผมมันก็เลยทำให้คุณนั้นรู้สึกว่า คุณเครียดนะครับผมคุณมีความกลัวนะครับ The Moon หมายถึงความกลัวได้ด้วย The Moon ความกลัวความสับสนความไม่มั่นใจนะครับเบื้องเบื้องหน้าของมันเนี่ยคุณอาจจะรู้สึกว่าเออดวงจันทร์ที่มันสะท้อนผ่านผิวน้ำมันก็สวยดีนะมันก็โรแมนติกดีนะมันก็ทำให้จิตใจของคุณนั้นชุ่มชื้นนะครับผมละลายความเป็นก้อนดินของราศีกันเนี่ยให้มันอ่อนโยนลงให้มันแบบอ่อนระทวยลงนะครับแต่สุดท้ายแล้วคุณก็เกิดความกังวลว่าเออแล้วมันจะเป็นแบบนี้ไปได้สักเท่าไหร่ นานไหมนะครับผมหรือว่า มันจะเกิดขึ้นได้จริงๆไหมนะครับคือคุณต้องการความมั่นคงมากๆเลยอะถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนโสดนะครับผมหรือว่าคนที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนคุณก็จะสแกนแบบละเอียดยิบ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 เลยอะยิบยิบเลยจริงๆนะครับผมดังนั้นเนี่ยสิ่งที่คุณต้องการก็คืออาจจะเป็นการใช้เวลานะครับอย่างที่ผมบอกแหละเนาะหนึ่ง สอง สามนะครับผมเวลาสำหรับการสร้างนะครับความมั่นคงความรู้สึกของความมั่นใจความแน่ใจนะครับผมซึ่งเอ่อณตอนนี้เนี่ยคุณอาจจะรู้สึกปั่นป่วนเล็กน้อยเนาะเพราะว่ามันแทบจะไม่ได้มีไพ่ประจำตัวของคุณมาเลยแต่ว่าไพ่ประจำคู่ของคุณหรือไพ่ประจำคนรักไพ่ประจำจิตวิญญาณไพ่ที่เกี่ยวข้องกับความคิดไม่มีเลยนะครับผมมันทำให้คุณรู้สึกว่า เออฉันแปลกไปฉันเปลี่ยนไปเมื่อก่อนฉันเป็นคนใช้ความคิดนะเมื่อก่อนฉันเป็นคนใช้ตรรกะนะฉันเป็นคนมีเหตุผลนะแต่พอมาตอนนี้มันกลายเป็นแบบ เฮ้ย เหตุผลมันใช้ไม่ได้ ฉันรู้สึกแปลกๆ แต่ฉันก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรเพราะมันคือความรู้สึกไงนึกออกใช่ไหมครับน่าน่าน่าจะเข้าใจที่ผมพูดเนาะนะฮะคุณก็เลยเกิดความกังวลเพราะว่าสิ่งที่คุณกำลังเจอนั้นน่ะสิ่งที่คุณใช้ประจำก็คือเหตุผลน่ะมันตอบข้อสงสัยของคุณไม่ได้ นั่นเองนะครับมันก็เลยทำให้คุณแบบว่า เออฉันจะไปยังไงต่อดีฉันก็ไม่ไม่รู้เหมือนกันฉันมีความแบบว่า ความกลัวที่มันเกิดขึ้นนั่นเองนะครับผมกับความสัมพันธ์นี้เนาะอ่ะ ก็ไม่เป็นไรนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูภาพรวมกันอีกทีนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะฮะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทาง Channel ของเรา ต่อไปนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเดือนตุลาคมที่ผ่านมานั้นนะครับเป็นอย่างไรบ้างสำหรับชาวราศีกันย์นะครับ ห้าดาบเนี่ยเหมือนคุณพยายามกดตัวเองเอาไว้อะไม่ให้คุณไปเจอกับความสัมพันธ์นะนึกออกไหมในหัวของคุณมีทัศนคติที่มันเป็นสิ่งเลวร้ายอ่ะเป็นอารมณ์ที่มันไม่ดีเป็นความคิดที่มันเป็นความคิดในแง่ลบในเรื่องของความสัมพันธ์ยิ่งคุณเจอความสัมพันธ์ที่มันสวยงามเท่าไหร่มันดีมันแบบ สมมุติว่ามันอาจจะต้องมีบางคนที่ไปคุยกับเพื่อนว่าแบบมึงความสัมพันธ์เนี้ยคนเนี้ยดีมากเลยอะดีแบบดีมากดีชิบหายดีแบบดีแบบไม่รู้จะดียังไงแต่ แต่ดีไปอ่ะดีไปจนกลัวนึกออกว่าดีไปจนแบบแล้วเนี่ยถ้าในอนาคตเขาไม่ได้ดีแบบนี้หรือว่ามันเป็นช่วงโปรโมชั่นหรือว่ามันแบบนู่นนี่นี่นั่นนะมึงทำยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะคือคุณคิดเยอะอ่ะคุณแบบเยอะนึกออกไหมแต่ผมเข้าใจได้อ่ะความที่มันเป็นธรรมชาติของชาวราศีกันย์คุณก็จะคิดอะไรที่แบบค่อนข้างฟุ้งๆอย่างเนี้ย เป็นปกติอยู่แล้วเพราะว่าคุณไม่มั่นใจในความรู้สึกที่คุณมีคุณไม่เคยปล่อยใจไปกับว่าไปกับอะไรที่มันเป็นเขาเรียกว่าความสุขจริงไม่ใช่ความสุขสิความรู้สึกจริงๆของคุณว่ามันคืออะไร นะครับผมอันนี้แหละก็เป็นจุดด้อยของชาวราศีกันย์เนาะเพราะฉะนั้นน่ะเหมือนคุณพยายามจะต่อต้านความสัมพันธ์ที่มันเข้ามาในตอนนี้นะครับผมว่าเออจริงๆแล้วคุณก็อาจจะต้องการความรักเหมือนกันนะนึกออกไหมนะครับไพ่หนึ่งเหรียญเข้ามาทั้งที่เนี่ยเป็นโอกาสสำหรับความมั่นคงในแง่ของความสัมพันธ์ด้วยนะนะครับผมแต่ว่าคุณก็พยายามที่จะต่อต้านมันนั่นเองนะครับอ่ะ Knight of Swords นะครับคุณเหมือนอยู่ในสนามรบอะ คุณพยายามจะขี่ม้าเข้าไปแล้วก็แบบเอาไปชงเชงกับความสัมพันธ์เนี้ยกับโอกาสที่มันเข้ามาเพราะคุณก็อยากจะรู้ว่าเฮ้ยเนื้อแท้ของมันเป็นยังไงนะครับบางทีแล้วคุณก็อาจจะกลายเป็นคนจริงขึ้นมาเฉยๆประมาณว่า ฉันก็ไม่รู้หรอกนะว่าความสัมพันธ์เนี้ย คุณมาจริงหรือมาไม่จริงและฉันก็ไม่และฉันก็จะไม่รอด้วยฉันก็จะไปหาคำตอบด้วยตัวเองนึกออกไหมคุณต้องการสิ่งที่มันเป็นหลักยึดที่ทำให้คุณนั้นคลายกังวลได้อะในสามเดือนนี้นะครับผม โดยเฉพาะกับเดือนตุลาคมเนาะอย่างที่ผมบอกไปดูตุลาคมเนี่ยดูคุณจะแบบกดตัวเองมากๆเลยแต่ว่าพอเข้าเดือนเนี่ยพฤศจิกายนผมรู้สึกว่าคุณน่าจะคลายขึ้นเอออย่างน้อยคุณก็ไม่อยู่เฉยๆอ่ะไม่กดตัวเองไว้เฉยๆแล้วคุณก็พยายามที่จะหาคำตอบพยายามจะไปสืบไปเสาะไปหาว่าเออไอคนที่เข้ามาดิวกับคุณเนี่ยไม่ว่าจะสถานะไหนก็ตามเนี่ยเขาโอเคไหมนะครับแต่สำหรับคนโสดกับคนมีคนคุยยังไม่เท่าไหร่ไง ถ้าเป็นคนที่มีเจ้าของแล้วอ่ะมันทำให้คุณรู้สึกคุณเครียดมากเลยนะนึกออกปะกลายเป็นแบบว่าเอ้ยความสัมพันธ์มันมาดีๆคุณก็ไปกดตัวเองเอาไว้อ่ะจู่ๆก็จู่ๆก็แบบเก็บไปคิดมากเก็บไปกังวลพยายามหาคำตอบกับอะไรบางอย่างที่คุณก็ไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นจริงหรือเปล่าแต่คุณแค่รู้สึกว่าเออมันดีมันมันไม่ปกติหรือว่าคุณแค่เป็นกังวล เท่านั้นเองนะครับผมอันนี้คุณจะต้องระวังให้มากๆนะมันอาจจะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณนั้นไม่ราบรื่นอย่างที่คุณต้องการก็ได้นะนะครับชาวราศีกันเนาะเนี่ย The Star ขึ้นมาเนี่ย The Star คืออะไรครับ The Star คือการปล่อยคุณถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนคิดเยอะ The Star เข้ามาคืออะไรครับไม่ต้องไปคิดนะครับผมไม่ต้องไปคิดกับมันเยอะไม่ต้องไปทำแบบว่าอะไรที่มันจะต้องแบบเหนื่อยอ่ะเดือนธันวาคมมันจะเป็นช่วงที่คุณนั้นสามารถ relax สามารถปลดปล่อยสามารถแบบว่าโอเคฉันเหนื่อยแล้ว ฉันไม่รู้ว่าฉันทำไปเพื่ออะไร เหตุผลฉันก็ไม่ได้แบบแข็งแรงขนาดนั้นเออแต่ฉันก็เลยฉันรู้สึกว่าฉันก็อยากจะปล่อยตัวเองให้มันแบบฟรีๆบ้างโล่งๆบ้างสบายๆบ้างมีความรักก็อยากจะมีแบบมีความสุขไม่ต้องไปเครียดไม่ต้องไปยึดติดไม่ต้องไปยึดถืออะไรกับมันให้มันแบบว่าหนักหน่วงนะครับ มีความสุขก็มีก็ดีแล้วไงนึกออกปะนะครับบางคนอาจจะได้ไปไปสถานที่ใหม่ๆอ่ะไปเขาดาวด้วยกันนะครับไปสถานที่โรแมนติกอ่ะไปนอนนับดาวนะครับผมไปกางตงกางเต็นท์ไปริมทะเลไปขึ้นภูเขาอะไรที่มันเป็นแหล่งธรรมชาติที่คุณรู้สึกว่าอ่ะมีความสุขนะครับผมเต็นท์ส่งเต็นท์สั่นกันไปนะครับผมอะไรแบบนั้นนะฮะ ซึ่งคุณจะต้องเชื่อเขาเรียกว่าอะไรล่ะไว้ใจไว้ใจให้มากกว่านี้นะครับผมเชื่อมั่นในอนาคตให้มากกว่านี้มีความหวังความสัมพันธ์ที่คุณเจอให้มากกว่านี้นั่นเองนะครับ ผมก็ไม่ได้มากล้าการันตีนะว่าคนโสดคนมีคนคุยหรือแม้แต่คนไม่โสดก็ตามความสัมพันธ์นี้จะแบบอยู่ยั้งยืนยงอยู่แบบยืนยาวนึกออกปะมันไม่มีใครอ่านได้หรอกถูกต้องไหมครับแม้แต่ผมเองก็ตามหรือว่าใครๆก็ตามมันไม่ได้มีใครสามารถแบบว่ามาการันตีให้คุณได้ทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาดนั้นหรอกนะครับแต่สิ่งที่คุณควรทำก็คือคืออย่างน้อยถ้าเกิดว่าคุณไม่คิดอะไรคุณคบเข้าไปเนี่ยคุณเก็บตักตวงความสุขเอาไว้สมมุตินะห้าปีสิบปีข้างหน้า สามสิบปีข้างหน้าเจ็ดปีข้างหน้าความสัมพันธ์นี้มันไปไม่รอดแต่ยังไงคุณมีความสุขไงนึกออกปะแต่ถ้าคุณเริ่มคิดตั้งแต่ตอนนี้ณวันนี้คุณก็จะไม่มีความสุขเลยนึกออกไหม คุณก็จะเดินกับความสัมพันธ์นี้ไปเรื่อยๆอย่างเป็นกังวลอย่างความเอ่ออย่างคนที่มีความเครียดแบกหินของคุณไปตลอดทางแล้วความสุขอยู่ตอนไหนอะถ้าสมมติว่าอีกเจ็ดปีมันจะต้องไปจบจริงๆอะ และก่อนหน้านี้คือคุณก็เครียดตอนนั้นคุณก็เครียดความสุขคุณอยู่ตรงไหนสู้ตอนนี้คุณมีความสุขและตอนนั้นไปเครียดหรือไปเสียใจมันมันก็อย่างน้อยคุณก็ยังมีความสุขก่อนนึกออกปะนะครับผมเพราะฉะนั้นปล่อยใจตัวเองให้เป็นอิสระครับเนาะอย่าไปคิดอะไรกับมันเยอะปัญหาปัญหามันยังไม่เกิดคิดทำไมก่อนถูกไหมนะครับ อ่าต่อไปนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าในภาพรวมของไพ่ Oracle นั้นเป็นอย่างไรนะครับฮึบ เนี่ย Grasshopper Spirit นะครับ take into the leap อ่ะไม่ใช่อ่า take a leap of faith นะครับมันเหมือนกับว่าเขาบอกว่าให้คุณแบบเออกระโจนเข้าไปเลยกระโดดเข้าไปในความสัมพันธ์นี้เลยคนคุยมีคนเอ่อคนโสดมีคนเข้ามาคุยคุยเลยไม่ต้องคิดเยอะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็คุยคุยไปไม่ต้องไปหาว่าเออทำไมมันถึงไม่ชัดเจนสักทีหรือว่าจริงหรือมันไม่จริงก็ยังไงก็ในเมื่อคุณมีความสัมพันธ์แล้วนึกออกปะต่อให้มันยังไม่มีสถานะคุณถามตัวเองเลยคุณมีความสุขไหมล่ะ แล้วถ้ามันมีความสุขมันคุ้มไหมที่คุณจะ ยังอยู่ในความสัมพันธ์นี้นึกออกปะกระโจนเข้าไปเลยไม่ต้องไปกลัวมันนะครับผมตอนนี้ต่อให้คุณกลัวหรือคุณไม่กลัวสุดท้ายแล้วมันก็เป็นไม่ใช่หมายถึงว่าต่อให้มันจะรอดหรือมันจะไม่รอดอะตอนนี้ถ้าเกิดว่ามันไม่โอเคนึกออกปะสิ่งที่คุณจะให้กลับมาก็คือก็ในเมื่อมันไม่ได้มีไพ่ของการเดินออกไปมันไม่มีไพ่ของการจากลาก็คือคุณก็ไปไหนไม่ได้อยู่ดีสู้คุณอยู่ตรงนี้แบบมีความสุขแล้วไปไปดูว่าข้างหน้ามันเป็นยังไงก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของอนาคตดีกว่าไหม นะครับผมอันนี้ไพ่บอกนะว่าแบบกระโจนเข้าไปเลยนะครับไปเลยนะครับผมไม่ต้องไปสนใจอะไรว่า เฮ้ยมันจะดีหรือมันจะไม่ไม่ดีไหมมันจะแบบว่าได้แต่งงานมีคุณจะมั่นใจได้ไงว่าต่อให้คุณแต่งงานกับเขาไปแล้วอะ มันจะไม่ไปจบกันที่การหย่าร้างที่หลังนึกออกปะเฮ้ยมันไม่ได้มีใครมามั่นใจอะไรขนาดนั้นหรอกนึกออกไหมแต่สิ่งที่คุณทำได้ก็คือ enjoy moment สนุกไปกับสถานการณ์ มีความสุขกับสถานการณ์ คุณลองนึกภาพตัวเองดิ เขาชวนคุณไปทะเลอย่างเงี้ย คุณไปนั่งอยู่ริม อยู่ริมชายหาดแล้วคุณก็แบบหน้าบูดหน้าบึ้งทำตัวเป็นแบบว่าร่างไร้วิญญาณนึกออกปะ เพราะคุณเอาแต่คิดกับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้น แล้วคนที่ไปกับคุณด้วยมีความสุขไหม ก็เปล่า นึกออกไหม เหมือนเขาไปเองคนเดียวเงี้ย แล้วเขาก็จะไปลันลากับผู้หญิงแถวนั้น ใส่บิกินี่แบบสวยๆ นึกออกปะ แล้วคุณจะรู้สึกยังไงอะก็แย่อยู่ดีนึกออกป่ะ สู้ สู้คุณไปแบบมี เออ ไปแบบมีความสุข ไปแบบ enjoy ไปแบบ เออ เต็มที่ ไปชิล ไปแบบ นึกออก คุณน่าจะนึกที่ผมออกเนาะ เพราะฉะนั้นก็นั่นแหละครับ ปล่อยตัวเองบ้างนะครับผม ปล่อยตัวเองบ้าง ไม่ต้องไปคิดอะไรกับมันเยอะเนาะ อ่ะ love yourself เนี่ย love yourself ก่อนเลย อันดับแรกนะครับ love yourself คืออะไร ไม่ใช่แบบว่าก็นี่ไง เพราะฉัน love yourself ไง ฉันก็เลยพยายามที่จะป้องกันทุกอย่างที่มันเป็นเรื่องไม่ดีหรือพลังงานไม่ดีที่กำลังจะมาหาฉันในอนาคต ไม่ใช่คุณผิด love yourself คืออะไร love yourself ก็คือคุณจะต้องรัก รับมันให้เป็น give และ take มันให้เป็น คุณได้รับพลังงานที่ดีจากเขา คุณจะต้องเก็บเข้ามาให้ตัวเองให้เป็น การที่คุณเครียดเรื่องความสัมพันธ์ เรื่องแบบว่า เอ้ย เพราะฉันรู้สึกว่าข้างหน้ามันจะต้องมีแพลน มันจะต้องแบบว่าเซฟตัวฉัน มันไม่ใช่ความรักตัวเองนะ นึกออกไหมอ่ะ ย้อนกลับไปที่ตัวอย่างเมื่อกี้ผมบอกว่า ถ้าเกิดว่าคุณสองคนไปเที่ยวกัน แล้วคุณมัวแต่แบบว่าหน้าบูดหน้าบึ้ง มัวแต่แบบ มัวแต่แบบว่า อ่า อยู่กับตัวเองนะครับ ผมคิดกับตัวเอง เครียดกับตัวเอง เพื่อหาทางป้องกันให้ความสัมพันธ์เนี้ย มันอยู่ได้โดยที่คุณรู้สึกสบายใจ และณโมเมนต์นั้นน่ะ เขามีความสุขไหม ถ้าคุณ love yourself แบบเนี้ย อันนั้นคือเห็นแก่ตัวนะ ไม่ใช่รักตัวเองนะ การรักตัวเองคือคุณจะต้องปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระ แต่พอเวลาไปถึงจุดที่มันมีปัญหา คุณก็ค่อยไปเลือกนึกออกปะ ก็นึก อ่ะ โอเค ในเมื่อมันไปไม่ได้ ฉันก็ปล่อย อันนี้คือการรักตัวเอง แต่ในโมเมนต์ที่มันมีความสุข ฉันก็ตักตวง ฉันก็เก็บความสุขไว้กับฉัน เก็บความทรงจำดีๆไว้กับฉัน นี่ต่างหากที่มันคือ love yourself นะครับ ดังนั้นเนี่ย ปัญหายังไม่เกิด ไม่ต้องไปคิดมาก สิ่งที่คุณควรจะทำคือตอนนี้ กระโจนลงไปเลยนะครับ นานๆทีคุณจะสามารถปลดปล่อยตัวเองนะ นะครับผม เพราะฉะนั้นอย่าปล่อยให้โอกาสนี้หลุดลอยไปเนาะ โอเค สำหรับชาวราศีกันย์นะครับ โอเค ต่อไปนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าสำหรับคน เอ่อ อุ๊ยโทษครับชน สำหรับคนโสดนั้นนะครับ จะเป็นอย่างไรนะฮะ ในไตรมาสนี้นะครับผม ผมไม่ได้แบบว่า อ่า มีไพ่มาให้ทุกคนเลือกเป็นกองๆนะ เพราะว่าผมทำไม่ทันจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะแบบเสียเวลานะฮะ ผม ผมก็เลยแบบว่าเปิดให้ทุกคนเลยก็แล้วกันนะครับ อ่ะ ต่อเริ่มที่ของคนโสดก่อนเลยนะครับ ผมว่าเป็นยังไงนะครับ เนี่ย แปดไม้เนี่ยความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยเริงร่าจะตายนะครับผมเนี่ยแปดไม้มันคืออะไรครับมันคือการไปข้างหน้ามันคือการไปยังอนาคตนะครับผมมันคือการแบบว่าคือถ้าคุณเลิกคิดเยอะคิดมากอะความสัมพันธ์นี้จะไปแบบรวดเร็วเลย อืมนะครับผม The Flash กันไปเลยทีเดียวนะฮะ บางคนอาจจะได้ไปเที่ยวต่างประเทศด้วยกันก็ได้นะเห็นปะเนี่ยเขามีเงินนะคุณเขาอุ้ยเหมือนพอพูดอย่างนี้แล้วเหมือนคุณเป็นคนหน้าเงินเลยเนาะแบบว่าจับคนรวยๆอะไรเงี้ยแต่ไม่ใช่สิ่งที่ผมกำลังจะบอกว่าเฮ้ยเขามีศักยภาพพอจะดูแลคุณพาคุณไปในที่ที่แบบว่าทำให้คุณรู้สึกมีความสุขเนาะคุณจะรู้สึกถึงได้ถึงความสมดุลน่ะคือถามว่าเหตุผลยังอยู่ไหมนี่ไงดาวอาทิตย์เข้ามามันคือเหตุผลมันชัดเจนคุณก็ยังสามารถคงเหตุผลของคุณได้ที่สำคัญคือคุณสามารถคงจิตวิญญาณคงความสุขคงความรู้สึกของคุณเอาไว้ได้ด้วยเนาะอาทิตย์จันทร์คืออะไรครับคือหยินหยางคืออะไรที่มันประกบกันได้พอดีมีความสุขเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้มีความสุขไปก่อนก็มีไปไม่ต้องคิดเยอะปิดไปเลยไอ้ไพ่ใบนี้ปิดไป ไม่ต้องไปคิดถึงมัน นะครับโอเคเนาะนะฮะ ปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระนะครับลองเดทดูลองไปเนี่ยเห็นป่ะหกไม้คืออะไรเนี่ยหกไม้หกไม้คืออะไรครับ Victory Card ถูกต้องที่คุณต้องใช้เวลาแต่ใช้เวลาใช้เวลาด้วยความเครียดหรือใช้เวลาด้วยความสุขตอบ ตอบตัวเองเลยอยากใช้เวลาด้วยแบบไหนนะครับเนาะมันจะทำให้คุณนั้นแบบว่าเลือกได้ว่าคุณนั้น จะจะปฏิบัติตัวอย่างไรนะครับกับความสัมพันธ์นี้ต่อไปนั่นเอง The Devil นะครับ The Devil อันเนี้ยเหมาะกับ Love Yourself มากๆเลยสำหรับบางคนคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณแขวนตัวเองเอาไว้เพราะคุณยึดติดกับคนที่เป็นคนเก่าๆอยู่นะครับคุณอาจจะกลัวการเริ่มต้นใหม่กับคนใหม่ๆที่เข้ามาดังนั้นอันเนี้ยเหมาะกับการ Love Yourself รักตัวเองครับพาตัวเองไปเจอสิ่งดีๆพาตัวเองไปเจอสถานการณ์ดีๆพาตัวเองไปเจอคนดีๆคนที่สามารถจะ รักคุณได้ดูแลคุณได้ปกป้องคุณได้นะครับผมไม่ต้องไปเครียด มันไม่ได้หมายความว่าคนทุกคนที่เข้ามาเฮ้ยคุณมันมีคนไม่ดีมันก็ต้องมีคนดีมีคนไม่จริงใจก็ต้องมีคนที่จริงใจมีคนที่ไม่เต็มที่มันก็ต้องมีคนเต็มที่ทุกอย่างมันสะท้อนซึ่งกันและกันนึกออกปะดังนั้นนะครับถ้าเกิดว่าคุณจะรักใครสักคนใหม่เฮ้ยคุณต้องรักเขาแบบที่คุณไม่เผื่อใจ เนี่ยเก็ตที่ผมพูดใช่ไหมนะครับผมดังนั้นเนี่ยถอดออกไปเลยครับ The Devil เนี่ยไม่จำเป็นความทรงจำอะไรไม่ดีก็ทิ้งมันไปแบกไปทำไมให้เหนื่อยเนื้อออกปะ เออแบกไปแล้วคุณไปลอยน้ำแล้วคุณก็จมดิ่งบุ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 งลงไปนึกออกปะคุณก็ไม่มีเวลาไปโฟกัสหรอกว่าเอ้ยปลาตัวนั้นสวยจังอุ้ยมีปลานีโมมีปลาการ์ตูนเข้ามาเอ้ยมีปะการังตรงนั้นสวยจังนึกออกปะเพราะคุณก็กลัวแต่ตัวเองว่าจะจมไงคุณก็จะไม่เห็นรอบๆข้างว่าเฮ้ยจริงๆใต้ทะเลแม่งสวยงามนะมันไม่มีอันตรายขนาดที่คุณจะจมลงไปแล้วก็ตายตรงนั้นนึกออกปะนะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นในแง่ของคนโสดนะครับผมเป็นกำลังใจให้นะครับผมปลดปล่อยตัวเองออกมาให้ได้และไปต่อนะครับผมอ่ะต่อไปคนมีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะครับเป็นอย่างไร Eight of Wands เนี่ย ความสัมพันธ์ของคุณเริ่มที่จะชัดเจนและหนึ่งไม้มันหมายถึงการคบกัน การมี commitment การจริงจัง แต่ที่มันจะไม่ได้เพราะอะไร นี่ไง เห็นป่ะ คุณปิดผิดปากผมที่ไหนนะครับห้าถ้วยคืออะไรครับ คุณเห็นหน้าผู้ชายคนนี้ไหม คุณลองนึกว่าเนี่ยเป็นคุณอะคุณมัวแต่กังวล คุณแบบนี้สมมุติว่าอันนี้มันเป็นแบบเตียงนอนที่คุณแบบว่าไปบังกะโลกัน แล้วก็แบบว่า มีความมีไม่มีบอกว่ามีความสุขไม่ได้อีกนะครับ คือจะไปหาความสุขกันนะแล้วคุณก็มัวแต่เศร้า คุณมัวแต่เครียด แล้วสุดท้ายเขาก็ไม่ enjoy กับคุณนึกออกปะ สุดท้ายแล้วมันดีกับใคร มันไม่ได้ดีกับใครเลย แม้แต่ตัวของคุณเอง ดังนั้นคุณจะต้องปรับทัศนคติครับ enjoy ก็ enjoy ถึงเวลาต้องปล่อยตัวเองคุณก็ปล่อยตัวเอง ถึงเวลาที่จะต้องรักตัวเองคุณก็ต้องรักตัวเองนะครับผม มันอยู่คนละสถานการณ์กัน คนละ achievement กัน ดังนั้นคุณจะเอามาทุกอย่างมารวมกันไม่ได้ ไม่ได้เด้อนะครับผมอ่ะ ต่อไป The Sun เห็นปะ ชีวิตของคุณกำลังสดใสร่าเริงอ่ะ เออ ก็สดใสไป ก็ร่าเริงไป ก็มีความสุขไปนะครับ เนี่ยปล่อยให้ตัวเองเป็น The Sun ที่มีความสดใสบ้างนะครับผม มีความร่าเริงบ้าง มีความสุขกับตัวเองเมื่อไหร่ ยิ้มกับตัวเองตั้งแต่เมื่อไหร่นึกออกปะนานแล้วยังที่คุณรู้สึกว่า เออ ฉันได้ปลดปล่อยความคิดที่มันเป็นความคิดกังวล ความกลัวเข้ามา ให้มีคนเข้ามาหาฉันแล้วรู้สึกว่า เฮ้ย ฉันได้รับสิ่งดีๆจากคนคนนั้นได้บ้าง เมื่อไหร่ ตั้งแต่เมื่อไหร่นานขนาดไหนแล้ว ที่คุณไม่ได้สัมผัสถึงแบบ ความสุขในแง่ของความรัก อันนี้ลองถามตัวเองดูนะครับผม ถ้าสมมุติว่ามันนานแล้ว ลองปรับตัวเองใหม่นะครับผม ไม่ต้องไปกลัวอะไรทั้งนั้นในตอนนี้นะครับ สถานการณ์ในอนาคตจะเป็นยังไงก็ช่าง กระโดดเข้าไปหามันเลย โอเคเนาะนะครับ อ่ะ ต่อไปคนที่ไม่โสดแล้วนะครับ อย่างไร Judgment อือ สำหรับ Judgment นะ ผมคิดว่าสำหรับคนหลายๆคนนะ จะได้ปลดปล่อยความคิดความเครียดกันก็ตรงนี้แหละ แต่ความสัมพันธ์ของคุณจะอยู่ได้หรือจะอยู่ไม่ได้ อันนี้อยู่ที่ตัวคุณด้วยนะ Judgment คือไพ่ของการปลดปล่อยนะครับ ปลดปล่อยความคิดก็จริงนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณแบบว่ามัวแต่คิดเยอะคิดมากนะครับผม แล้วเขารู้สึกว่าอยู่กับคุณแล้วแม่ง toxic ว่ะ energy ไม่ดีเลย เครียด เครียดด้วย เครียดตามไปด้วย เขาอาจจะไปจากคุณก็ได้นะนะครับผม แต่ถ้าเกิดว่าคุณทำดีมาอยู่แล้ว judgment ขึ้นมา เฮ้ย มันเป็นคำอวยพรนะครับ คุณอาจจะได้แบบ next step นะครับผมยิ่งมั่นคงเนี่ย ค่อยๆก้าวขึ้นไป หนึ่งเหรียญ สองเหรียญ สามเหรียญ ค่อยๆไป ค่อยๆไป ค่อยๆก้าวไปข้างหน้านะครับผม อย่างมีความหวังมีความสุขเนาะ The Lovers โอ้ ดีมากนะครับผม ผมคิดว่าคุณน่าจะได้เจอความรักที่คุณนั้นมีความสุขแล้วแหละนะครับ ดังนั้นก็นะ เป็นตัวของตัวเองนะครับผมชอบเป็นตัวของตัวเองนี่ไม่ใช่ความคิดนะนะครับผมอย่าคิดเยอะนะครับผมเป็นตัวของตัวเองนี่ก็คือแบบว่าเอ้ยใช้ความรักของคุณให้เป็นประโยชน์บ้าง คุณเป็นคนราศีกันย์ราศีกันย์ชอบเอาอกเอาใจ ชอบดูแลลองดูแลเขาไหม นะครับอะไรแบบนั้นน่ะนึกออกปะเออก็ไม่เห็นเป็นไรเลยนึกออกไหมบางทีคุณก็ give ให้เขาได้บ้างนึกออกปะโดยที่เขาก็อาจจะ take อะไรบางอย่างคือเขา take ให้คุณแน่นอนอยู่แล้วแหละนะครับแต่ว่า เนี่ยจับมือกันไปเห็นไหมครับ จับมือกันไปแลกนะครับผมคุณดูแลเขาเขาให้ความรักคุณอะไรอย่างนั้น เออดีจะตายนะครับผมเพราะฉะนั้นสำหรับคนโสดก็คือ ดีงามพระรามแปดพระรามเก้ามากๆนะครับผมสำหรับในเรื่องของความรักในไตรมาสนี้นะครับผมโอเคเนาะนะฮะดังนั้นนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบลงเพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปรายเดือนแล้วก็คลิปรายปีในเดือนหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปวันนี้สวัสดีครับ